ผสมรี คนโทโทรีนะคะ คนบดแล้วก็
구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by โกเรียวันนี้จะพาเพื่อนๆมา กวนโทโทรีบุก กวนอย่างไรให้อร่อยนุ่มๆนะคะ กวนอย่างไรไม่ให้ติดก้นหม้อแล้วก็ เราจะมาบอกเทคนิคและก็วิธีการกวน อย่างละเอียดเลยนะคะ พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ โทโทรีนี้เป็นพืชที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะมีมากตามภูเขาค่ะ ลักษณะเป็นผล กลมๆสีน้ำตาลนะคะ วิธีการทำก็นำเอาลูก โทโทรีนี้มาแกะนะคะมาแกะเอาเปลือกสีน้ำตาลออกก่อนค่ะ แล้วก็นำไปบดให้ละเอียดนะคะแล้วก็นำมาล้าง ใส่น้ำลงไปแล้วก็กรองเอาแต่น้ำค่ะหลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ ให้ตกตะกอนนอนก้นสัก2วันนะคะแล้วค่อยรินเอาน้ำออกจากนั้นเราก็นำไปตากแดดให้แห้งมันก็จะได้เป็นผงแบบนี้ออกมานะคะให้เรานำไปทำอาหารกันได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการกวนโทโทริบุให้อร่อยเดี๋ยวเขาทำอย่างไรนะคะก่อนอื่นก็ต้องเติมน้ำลงไปประมาณ 2-3 ถ้วยนะคะ แล้วก็ใช้มือคนนะคะบีบอันที่เป็นก้อนให้แตกออกจากกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปตั้งไฟนะคะกวนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องหยุดนะคะกวนให้ต่อเนื่องค่ะเพื่อต้องการให้ ลูกทุเรียนนั้นไม่ติดก้นหม้อนะคะ ในขณะที่เราคนเราก็คอยสังเกตดูนะคะเวลาคนถ้ามันหนืดมันจะทำให้ เราคนได้ไม่คล่องนะคะมันจะฝืดค่ะ เราก็จะเติมน้ำเพื่อไม่ให้มันเหนียวข้นเกินไปนะคะ อันนี้เป็นโทโทรีที่เขาไม่ได้ผสมแป้งอะไรลงไปเลยนะคะเป็นโทโทรีล้วนๆเลยค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหนียวนะคะ จะไม่หยุดคนค่ะเพราะว่ามันจะนอนก้นแล้วทำให้ไหม้หม้อได้ค่ะ ใช้เวลาคนประมาณ 30 นาที เขาเรียกอาหารคลีนก็ได้นะคะอาหารคลีน อาหารที่ได้จากผลไม้ผลค่ะ นี่ก็เริ่มหนืดแล้วนะคะ จะใส่น้ำมันนะคะใส่เพื่อไม่ให้ติดก้นหม้อค่ะ เป็นน้ำมันพืชนะคะ นี่เริ่มหนืดแล้วนะคะเริ่มหนืดค่ะ ถ้าหนืดเราก็เติมน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ที่ค่ะ ถ้าหนืดเกินไปมันก็จะไม่ได้ผลนะคะ ปรุงรสโดยการเติมเกลือลงไปนะคะ หลังจากเติมน้ำลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยเช็คดูว่า พอหรือยัง ใส่น้ำพอหรือยังนะคะ ตอนนี้แม่ย่าก็กำลังเช็คดูนะคะ ถ้ามันไหลโชกโชกแบบนี้แสดงว่า ใส่น้ำเพียงพอแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำอีกนะคะ ให้คนไปเรื่อยๆจนกว่า ทุรีเราจะสุกค่ะ ถ้าสุกแล้วจะสังเกตเห็นเป็น สีน้ำตาลแล้วก็เป็นมันวาวนะคะ มีลักษณะมันวาวแล้วก็เวลา เรา ทดสอบดูมันจะไหลออกมาแบบ ไม่ขาดสายแบบนี้ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าได้ที่แล้วนะคะ เริ่มจะสุกแล้วจะใสนะคะ
ให้เราสังเกตนะคะ เวลาสุกมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็เป็นเงา งามมากนะคะ เหมือนหยกเลยค่ะ พอสุกแล้วเราก็เตรียมใส่ภาชนะนะคะ ปล่อยให้เย็นค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวข้างนอกเราก็จะนำออกไปไว้ข้างนอกนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นเนี่ยจะทำให้แข็งตัวเร็วนะคะ เมื่อมันแข็งตัวมันก็จะมีลักษณะเป็น
กวนโทรี
แผ่น เด้งๆดึงๆแบบนี้นะคะ
เริ่มแข็งแล้วเพราะว่าอากาศ
แล้วก็ใช้มีดตัดค่ะ ตัดเป็นชิ้นพอเหมาะกับ การที่เราจะนำไปทำอาหารได้นะคะ วิธีการทำอาหารก็ทำได้หลายอย่างนะคะ หรือว่าเราจะนำเอาไปจิ้มทานกับซอสก็อร่อยนะคะ ช่วงฤดูหนาวพวกเราออกไปข้างนอกลำบากก็จะกักตุนพวกมาม่านะคะ กักตุนอาหารไว้เยอะเลยค่ะ กล่องนี้ก็เป็นคิม หรือสาหร่ายทะเลนะคะ กล่องใหญ่ มีอยู่ประมาณ10กล่องเล็กนะคะ
กักตุนไว้ช่วง
ช่วงหน้าหนาวนี้กักตุนอาหารไว้เยอะๆค่ะ ต่อไปมาดูวิธีการทำอาหารกันค่ะ ถ้าเรากวนได้ที่นะคะ โทโทรีเราจะนิ่มแล้วก็เด้งดึงแบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำใส่กิมจินะคะ ก่อนอื่นเราก็ตัด เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ กิมจินี่ก็เป็นแล้วนะคะ มีรสเปรี้ยวค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงซอส2ช้อนนะคะ แล้วก็ทาซิตะ นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
ใส่น้ำตาลแล้วก็ งาป่นนะคะ แล้วก็น้ำมันงาถึนคิรึมนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็นำเอาโทโทรีบุกนั้นมาผสมรวมกัน เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไหม้ก้นหม้อค่ะ จากนั้นเราก็นำไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีก็ยกลงมารับประทานได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ